ช่วง LOBO so easy ช่วงที่จะนำเสนอเมนูที่ทำได้รวดเร็ว สะดวกทันใจ วันนี้พบกับเมนูข้าวมันไก่ เรามาหุงข้าวมันกันก่อนเลย ใส่ข้าวสารหอมมะลิลงในหม้อหุงข้าวไฟฟ้า เติมน้ำ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร และซอสหุงข้าวมันไก่ใส่เพียง สามสิบสอง กรัม จากชุดทำข้าวมันไก่ คนผสมให้เข้ากัน วางสะโพกไก่ ปิดฝา หุงจนกระทั่งข้าวสุกและระอุดี วิธีรับประทานก็ง่ายนิดเดียว ตัดซองน้ำซุปจากชุดทำข้าวมันไก่ใส่ภาชนะ เติมน้ำร้อนจัด สี่ร้อย มิลลิลิตร คนผสมให้เข้ากัน ตัดซองน้ำจิ้มข้าวมันไก่จากชุดทำข้าวมันไก่ลงในถ้วย ตักข้าวมันใส่ภาชนะ สับสะโพกไก่เป็นชิ้น วางบนข้าว วางแตงกวา แต่งด้วยช่อผักชี รับประทานคู่กับน้ำจิ้มและน้ำซุปได้เลยครับ อร่อยกับข้าวมันไก่ ไม่ต้องเดินไปซื้อให้ไกลเลยครับ